สายธาราผาเมือง รุ่งเรืองเกษตรกรรม งามล้ำวังตาหงา ชาวประชาร่มเย็น ควนสตอ เรียกชื่อตามต้นไม้ชนิดหนึ่งคือต้นสตอ เล่ากันว่ามีต้นสตอขนาดใหญ่บนเนินสูง ปัจจุบันอยู่ในท้องที่หมู่ที่ 7 บ้านควนสตอเหนือ เมื่อก่อนมีฐานะเป็นหมู่เกม ผู้ปกครองหมู่เกม เรียกชื่อตำแหน่งว่าปังคูลู แปลว่าหัวหน้าหมู่บ้าน คนทั่วไปเรียกว่านายหมู่เกม เมื่อประมาณพ.ศ. 2458 หมู่เกมควนสตอ ได้รับการยกฐานะเป็นตำบล ผู้ดำรงตำแหน่งกำนันคนแรก คือคุณอารีนารากร ต้นตระกูลนุ่งอาลี เมื่อพ.ศ. 2480 ได้มีการยุบตำบลกุบังปะโลด รวมเข้ากับตำบลควนสตอ ซึ่งมีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน เมื่อพ.ศ. 2535 ตำบลควนสตอ ได้แยกออกเป็น2ตำบล คือตำบลควนสตอและตำบลวังประจัน ตำบลควนสตอจึงเหลือเพียง 9 หมู่บ้าน และในปีพ.ศ. 2540 ตำบลควนสตอได้แยกหมู่ที่ 5 เป็น 2 หมู่บ้าน จึงมีหมู่บ้านทั้งหมด 10 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ ศูนย์กลางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรนวัตกรรม ส่งเสริมการศึกษา รักษาวัฒนธรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต สู่ควนสตอน่าอยู่และตำบลแห่งความสุข องค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ จากกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2540 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ปัจจุบันเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ ขนาดกลาง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของที่ว่าการอำเภอควนโดน ระยะห่างจากอำเภอควนโดน 1 กิโลเมตร และอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสตูล ระยะห่างจากตัวจังหวัดสตูล 21 กิโลเมตร มีเนื้อที่โดยประมาณ 36 ตารางกิโลเมตร มีประชากรจำนวน 8,372 คน แบ่งเป็น 10 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก มีอาชีพเสริมคือการเลี้ยงสัตว์และรับจ้าง ส่วนอุตสาหกรรมในครัวเรือนและการค้าขายมีบ้างเล็กน้อย ประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม 99.99% โครงสร้างการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอประกอบด้วย ฝ่ายบริหารนำโดยนายซารีอาซิดนุ่งอาลี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ นายอับดุลเลาะห์บูเดีย รองนายก นายอับดุลกอหนีสาริปา รองนายก และนายจิรายุทธเลสัน เลขานุการนายก ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ 10 คน โดยมีนายอับบาสสกุลา ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ นายดาเระสาริปา รองประธานสภา และนายภูสิทธิ์บิสนม เลขานุการสภา กำกับดูแลกองงาน 6 กอง ตามโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม โดยมีนางสาวธิดาตันเจริญ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการสูงสุด และมีนายซีซันหมาดปัญจอ รองปลัดเป็นผู้ช่วย ด้วยการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอในเชิงรุก มีทิศทางการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นระบบ ภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จึงผลักดันให้การพัฒนาเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับจากประชาชน หน่วยงานภายใน หรือแม้แต่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ของการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ตำบลควนสตอในวันนี้กำลังก้าวไปสู่เมืองการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรนวัตกรรม ส่งเสริมการศึกษา รักษาวัฒนธรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต สู่ควนสตอน่าอยู่ และตำบลแห่งความสุข
สวัสดีครับผมนายสรีอาซีดนุ่งอาหลีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอนะครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับสำหรับนโยบายการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอนะครับก็คือพยายามที่จะพัฒนาตำบลควนสตอ ให้เป็นท้องถิ่นที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยนะครับมีแหล่งน้ำที่พอเพียงประชาชนมีการศึกษา อย่างทั่วหน้าแล้วก็มีประสิทธิภาพมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เศรษฐกิจของชุมชนเข้มแข็ง สภาพแวดล้อมและสภาพ อากาศปราศจากมลพิษประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีการพัฒนาองค์กรไปสู่องค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดภายใต้หลักการทำงานเพื่อประชาชนคืออบต.ควนสตอ ต้องเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตำบลควนสตออย่างแท้จริงเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการร่วมกันพัฒนา ให้มีความรักสามัคคีเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนา ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับคณะทำงานบริหารของควนสตอนะครับเป็นคณะทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับก็จะเน้นการทำงานนโยบายเชิงรุกให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของอบท.ของเรานะครับพยายามจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้าง งานสร้างอาชีพ ซึ่งเป็นที่มาของแหล่งรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่นะครับได้มีความมั่นคง มั่นคงและก็มีความยั่งยืนนะครับเราต้องการจะทำงานในเรื่องของนโยบายที่ว่า สร้างสิ่งใดก็ตามนะครับก็ให้มีความยั่งยืนนะครับไม่ใช่ว่าทำงาน เช้าชามเย็นชามนะครับก็จะเน้นของเรื่องของเจ้าหน้าที่พนักงานของเราทุกคนนะครับให้ทำงานนะครับเป้าหมายหลักก็คือความสุขที่แท้จริงของประชาชนโดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนพิการหรือว่ากลุ่มคนยากไร้นะครับก็ขับเคลื่อนให้เขาเหล่านั้นนะครับสามารถอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุขและรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่ว่าถูกทอดทิ้งนะครับก็ขับเคลื่อน ให้เขาได้ยกระดับให้เกิดความเหลื่อมล้ำ น้อยที่สุดนะครับโดยเฉพาะ ตำบลควนสตอนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีอิสลาม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง ในเรื่องเหล่านี้เรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นมากในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับก็ทางฝ่ายบริหารเองนะครับรวมทั้งสมาชิกสภาเองนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นหลักนะครับทุกๆกิจกรรมทุกๆโครงการนะครับที่อบต.ได้จัดขึ้นนะครับก็จะเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชน กลุ่มคนพิการกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเราจะจัดกิจกรรมที่ใหญ่ๆหลายกิจกรรมนะครับเน้นการมีส่วนร่วมให้ประชาชนรู้สึกว่าเข้าถึงได้ กับองค์กรของเรานะครับว่าสามารถเข้าถึงได้สามารถคุยกับเราได้ทุกเรื่องสามารถมา รับฟัง ปัญหาทุกๆปัญหานะครับจะต้องมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามานะครับสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ต้องมีคำตอบให้ประชาชนที่เข้ามาหาเรานะครับก็ถือว่าการทำงานมา ครบรอบ1ปีกว่าๆนะครับก็ได้รับการตอบรับจากทั้งฝ่ายผู้นำศาสนา ประชาชนนะครับมีความสุขที่ได้เข้ามาอบต.นี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนะครับของการบริหารงานของ ทีมบริหารชุดนี้นะครับก็คืออยากให้อบต.ควนสตอเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตำบลควนสตออย่างแท้จริงนะครับ